เลขแซบสี่ตัวก็หกสองนะครับถึงแม้ว่าในชุดจะให้สี่กับแปดนะครับถึงมันจะออกตัวเดิมแต่เราก็ปังนะครับเพราะว่าบอกแล้วว่าถ้า ปู่มาที่มาส่งที่บ้านเมื่อไหร่นะจะออกเลขรทบนะครับแล้วก็ หลายคนก็ถามว่าเลขรทบคืออะไร ก็ส่องให้ดูเต็มๆเลยนะครับสำหรับเลขหกสองแล้วก็สองหกยินดีด้วย <coughs> เอาเราเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะพี่ใครสั่งธูปนะผมจะส่งให้ พรุ่งนี้ผมจะไปส่งธูปให้นะครับ ตอนแรกว่าจะไปบ้านวันนี้ ที่ข้านขับรถ เมื่อย ปวดขา แล้วก็ใครไปลอยกระทงนะครับก็สุขสันต์วันลอยกระทงนะครับก็ลอยกระทงปีนี้นะครับก็ขอ อย่างที่คำอวยพรที่ผมให้พี่ไปนะคิดเองนะครับเออคำอวยพรนั้นคิดเองนะก็คือ เดี๋ยวดูก่อนนะจำไม่ได้คิดเองแล้วก็หลายคนก็แชร์ไปขอบคุณคนที่แชร์ไปด้วยนะครับก็ สุขสันต์วันลอยกระทงนะครับ เอ่ยชื่อนามสกุลนะครับถ้าใครจะไปลอยหรือว่าจะลอยออนไลน์ก็ได้นะครับลูกขอตั้ง ตั้งจิตอธิษฐานขอขมาแม่น้ำคงคาลูกขอลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยลอยเสนียดจันไรลอย ลอยสิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคลให้ลอยไปกับสายน้ำนี้พร้อมกับกระทงใบนี้ตั้งแต่นี้วินาทีนี้เป็นต้นไปขอให้ลูกพบเจอแต่สิ่งที่ดีด้วยเธอสาธุสาธุสาธุพี่จะไปลอยพี่ก็เอาคำของผมไปใช้ได้ อันนี้ผม ผมคิดเองนะครับแล้วผมก็เอาไปโพสต์เพราะว่า น่าจะมีผู้เฒ่า <laughs> น่าจะมีผู้เฒ่าผู้แก่นะครับพวกแบบว่ายังอินกับเทศกาลลอยกระทงก็จะไปลอยก็ใครจะไปลอยไม่รู้ว่าจะอธิษฐานอะไรก็เอาอันนี้ไปใช้ได้นะครับผมคิดเองตอนอันนี้คือผมคิดเองเลย แต่ว่าผมลอยแล้ว ผมลอยในเว็บเอ็มไทยลอยแล้วเรียบร้อยมีเลขตึงมีเลข เขาเรียกจังไหนวะ มันมีเลขมงคลให้ด้วยนะครับเออลอยเอ็มไทยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาเลขนั้นมาซื้อ ลอยแล้วเรียบร้อยนะครับนี่เมื่อเช้านี้ ลอยใน ใครบอกว่าแม่ก็ไม่อินเหมือนกันแม่อินเมื่อไหร่จะได้ถูกเลขจะถูกหวยก็ ไม่ต้องไปลอยนะครับ ลอยลอยออนไลน์ก็ได้แต่ปีนี้น่าจะเงียบดูแล้วน่าจะไม่คึกคืน เพราะว่าเป็นช่วงที่แบบ ไว้อะไรนะครับ บางพื้นที่ก็เห็นดราม่ากันนะครับไม่ให้มีเทศกาลจัดงานอะอะไรใช่ไหมผมก็ ที่ที่ดูข่าวมานะ นี่ครับใครยังไม่ลอยนะครับก็ พี่เข้าไปลอยในนี้ได้ ไปลอยในออนไลน์ตรงนี้ ไม่ไปครับผมไม่เคยอินกับเทศกาลลอยกระทงเลย ไปแล้วก็ไปเป็นเขาเรียกนะไปเป็นมลพิษทางน้ำนะลอย ลอยแบบเนี่ยพี่เข้าไปลอยในในนี้นะในเว็บเอ็มไทยเนี่ยใครบอกพี่เอ้ยแม่ก็ไม่อินเหมือนกันพี่ก็ไม่อินเหมือนกันพี่ก็เข้าไปเลือกในกระทงเนี่ยเออกระทงออนไลน์เห็นไหมแล้วพี่ก็กดตรงนี้ ผมลอยไปแล้วเรียบร้อยก็จะมี อ่ะพร้อมยังพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าวันนี้รวย พร้อมแล้วพิมพ์คำว่าวันนี้รวยมาพี่แล้วก็ วันนี้จะปล่อยรัฐบาลนะครับรัฐบาลนะ ก็ <coughs> จะบอกนะครับรัฐบาลเมื่อเช้า ใช่ไหมเออเมื่อเช้าให้ไปนะครับก็คือรอบนี้ ให้ก่อนให้ให้โค้งแรกนะก็คือเลข ให้โค้งแรกนะพี่ก็คือ ผมให้พี่โค้งแรกนะครับก็คือเลข สามเออ ผมให้พี่โค้งแรกนะคือเลขสามนะครับสำหรับรัฐบาลเพราะว่า ทำไมถึงให้เลขสามผมจะบอกพี่แบบนี้นะทำไมผมถึงให้เลขสามเพราะว่าหนึ่งหนึ่งกันไม่ใช่ครับขออภัย หนึ่งธันวานะครับ เลขสัญจรที่จังหวัดกำแพงเพชรไหนมีใครอยู่กำแพงเพชรไหม มีใครอยู่กำแพงเพชรไหมครับเลขสัญจรที่จังหวัดกำแพงเพชร เลขจะไปสัญจรที่ภาค ภาคเขาเรียก บางคนเขาก็เรียกว่าภาคเหนือตอนล่างใช่ไหมบางคนก็เรียกภาคกลางแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นภาคเหนือตอนล่าง ใครอยู่กำแพงเพชรนะยินดีด้วย <laughs> หวยไปสัญจรบ้านท่านวันที่หนึ่ง ธันวานะครับเลขสัญจรกำแพงเพชรแล้วตอนนี้รัฐบาลอย่างที่ผมบอกพี่นะมันไม่มันมันจะไหลหกไหลเจ็ดไหลแปดไหลเก้าวนอยู่แค่นี้รอบรอบนี้นะครับคิดว่าเลขน่าจะเปลี่ยนเพราะว่า เก้ามันไหลมาสองรอบแล้วมันออกเก้าหกแล้วก็เก้าแปดรอบนี้นะเก้าก้ำกึ่งที่มันจะมาหรือไม่มาก็ได้เลขออกวันอาทิตย์คิดว่ารอบเนี้ย สามน่าจะมาสำหรับรัฐบาลไทย เพราะว่ารัฐรัฐบาลที่ไปสัญจรที่กำแพงเพชรออกวันจันทร์กำลังวันมีเก้ามีสามแล้วก็มีเจ็ด เลขสัญจรที่จังหวัดตราดเขาทิ้งเลขไว้ที่สามห้าหกกับสามหนึ่ง มันจะมีความสอดทำไมถึงพูดให้ฟังมันจะมีความสอดคล้องกันพี่ไอ้เลข ตราดเนี่ย เออไอ้เลขสัญจรตราดเนี่ยครับมันจะมีความสอดคล้องกันมันจะต้องไหลขึ้นไปที่กำแพงเพชรแล้วถ้าดูปีที่แล้วมันสัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่รอบนั้นออกแปดสี่สามหกหนึ่ง เห็นไหมมันมีทั้งสี่สามมันมีทั้งสามหนึ่งผมว่ารอบนี้เลขรัฐบาลก่อนสัญจรเนี่ยมีสามแน่นอน เออใครอยู่กำแพงเพชรนะพี่ไปดูข้อมูลไว้เลย เพราะว่าบางทีน่ะเลขสัญจรกำแพงเพชรจะมาออกวัน เนี่ยจะมาออกรอบเนี่ยวันที่สิบหกเนี่ย อ่ะให้ไปเลยไม่ต้องรอนาน ให้สี่คู่โค้งแรกแล้วก็ไปรอมามืด สามครับรอบนี้ขนมไทยฟันสามไม่ต้องมานั่งลีลาลีแหลดกดลิงก์กดนั่นเอออยู่กำแพงเพชรนะแต่ผมไม่รู้ว่าสัญจรที่อำเภอไหนนะครับตำบลไหนนี่อ่ะขนมไทยนะสิบหกพฤศจิกานะครับฟันไปที่เลขสามนะครับโค้งแรกสามสองสามสี่สามหกแล้วก็สามแปด เออ อ่ะแคปไว้เลยพี่เดี๋ยวจะให้นี่แล้ว เลิศมากจุดได้สี่สาม ผมคิดว่าต้องมีสามเออตอนแรกนะผมจะเอาห้า มีคนฟันห้าแล้ว <laughs> ถ้าสมมติว่าห้าไม่มาเราก็ได้จะได้ไม่ตุยเพราะว่าผมเคยฟันสอง ผมเคยฟันสองพร้อมกับเพื่อนแล้วสองก็ว่ามารอบนั้นเพราะฉะนั้น ผมว่ามีสามแน่นอนผมดูจากเลขแล้วเพราะว่า ผมสังเกตอะรัฐบาลอะมันออกเนี่ยเหมือนรอบที่แล้วใช่ไหมครับเลขรัฐบาลอะมันออกวันเสาร์กำลังวันมันมีหนึ่งมีห้ามีแปดแล้ววันที่สิบหกอะมันออกวันอาทิตย์กำลังวันมันมีหนึ่งมีสี่มีแปดเห็นไหมมันจะเอาเลขกำลังวันของรอบรอบรอบหน้าน่ะมาออก อืมอย่างวันที่สิบหกเนี่ย มันจะต้องติดเลขกำลังวันมาตัวหนึ่งผมมั่นใจ เลขกำลังวันของวันจันทร์จะมีเก้ามีสามมีเจ็ดเพราะฉะนั้นวันอาทิตย์เนี้ยสามเก้าเจ็ดเนี่ยจะต้องมาออกเลข จะมาในเลขกำลังวันของวันที่จะออกในวันที่สิบหกเนี่ยเลขกำลังวันของวันจันทร์เนี่ยจะต้องมาตัวนึงแล้วผมวิเคราะห์แล้วเป็นสามแน่นอนสามมา สามมาแน่นอนเลขน่าจะเปลี่ยน เพราะว่าสัญจร มันทิ้งเลขไว้สามห้าหกสาม สามห้าหกสามหนึ่งเออสามห้าหกสามหนึ่งปีที่แล้วมันออกแปดสี่สามหกหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวผมจะให้พี่แคปแล้ว ไม่มีเลขทูบครับวันนี้ตอนนี้เล่นยากวันนี้วันพระ เอาชุดเดียวละพี่ปังก็ปังพังก็พัง <laughs> เออ อ่ะ สุดยอดอยู่กำแพงเพชรสั่งทูบได้สามรอบแล้ว อ่ะพี่ไม่ต้องเอาเลขธงเลขทูบเออผมลืม เลขฝัน ผมจะเขียนให้พี่นะพี่เอาไปตัดเล่นเอาเองผมไม่จับให้พี่ใดๆทั้งสิ้นนะ ผมฝันแม่นผม ฝันแม่นนะแต่เอาไปตีไปเจ้าเอง เดี๋ยวผมผมขอดูก่อนผมก็ไม่เคยฝันอย่างซี่ฝันเห็นซี่โตผ้าเขียนให้ เดี๋ยวผมสิ ของผมว่ามีแบบว่าฝันเป็นตูเป็นตาได้แต่ว่าเอาไปไปเอาไปตัดเอาไปอันนั้นเอาเองครับดวงไผ่ดวงมันเดี๋ยวผมขอเบิ้งก่อน หนึ่งธันวาสัญจรกำแพงเพชรครับ เลขกำลังวันจันทร์ต้องมาตัวหนึ่ง สำหรับงวดสิบหกนี่นะ คิดว่าสามมาแท้เพราะวันอาทิตย์สามออกดี ยุใส่ว่าคือบ่เห็นว่าครับ <coughs> เขียนไว้แต่เศร้าคุณ เอ้าคือบ่เห็นวะ ใครดูจบก็ถือว่าคนนั้นละมีใจใครดูบ่จบก็แล้วแต่ อืมเมื่อกี้เบิ้งสามพันออกไปเจ็ดร้อยเห็นบ่อันนั้นคือคนบ่มีเขาเอิ้นว่าคนบ่มีดวงอาจจะหาว่าโอ๊ยว่าไรว่าสิปล่อยเออก็แล้วแต่เขาคนคนเรามันห้ามความคิดกันไม่ได้พี่แต่ว่าคนรักผมอะเยอะมากกว่า ก็ขอบคุณนะเดี๋ยวผมเขียนให้พี่นะพี่ไปตัดเองนะครับ เพราะว่าผมเห็นพี่เอาไปตัดเองดวงไผ่ดวงมัน แล้วก็เลขอันนี้ครับ ฝากไว้นำ ไม้เอกน่ารักใครๆก็รัก เจอผมก็ทักทายได้นะผมบ่ได้ ผมบ่ได้ยิงอ่าผมบ่ได้ยิงเด้ว่าเลยไม่ได้ยิงนะนอยก็เข้าไปแล้วนะยินดีด้วยอ่ะพี่รัฐบาลอีกรอบหนึ่ง พรุ่งนี้เดี๋ยวจะผมจะโพสต์ให้แต่วันนี้ให้ในไลฟ์ก่อน สามนะครับ สามสองสามสี่สามหกแล้วก็สามแปด คัดไหมพี่สี่คู่พอ ส่วนสามตัวผมรอรอผมก่อน เมื่อย <laughs> กับสามตัวเดายาก